สวัสดีครับท่านผู้ชม อิคคิวซังพาชม สวัสดีครับ อิคคิวซัง
สวัสดีครับ
อิคคิวซังพาชม มันคือ
ล่อ
ฬ้อ ใช่ครับ
หรือว่าเรียกว่าม้า
มันหรือว่าม้า ก็คือสัตว์ต่างที่เรายังคงใช้เขาในการขนผลผลิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักหรือว่า หลายๆอย่างในการปลูกอยู่บนดอยอ่างขางของเรา ซึ่งอยากจะบอกว่าถ้าไม่มีฬ้อพวกนี้ สินค้าผักผลไม้ต่างๆที่ปลูกอยู่ทั้งฝั่งเราและก็ฝั่งเมียนมาเนี่ยจะไม่สามารถเอาออกมาได้นะครับ ทำไมเราถึงยังใช้สัตว์ต่างอยู่ อย่างที่ท่านเห็นนะฮะ เขาที่อยู่ด้านหน้า มันไม่สามารถที่จะใช้รถในการขนได้นะครับ แต่พอมีสัตว์ประเภทนี้นะครับ มาใช้งาน มันก็สามารถช่วยให้เราในการขนผลผลิตออกมาจากไร่จากสวนได้ เพราะว่าเส้นทางที่เราเห็นอยู่ด้านนี้ก็คือมันเหมาะสำหรับการเดินเท่านั้นนะครับ รถยนต์ไม่สามารถไปได้
พ่อ
แล้วก็ข้ามกันไปเป็นเขาๆแบบนี้เลย
มันมี พ่อ
ครับ
มันมีอันนึงเนี่ย
มีอะไรครับ
มันตามมา
อ๋อ มันไม่เอาไม่ได้แล้วคิวซัง เดี๋ยวเจ้าของเขาเดือดร้อน เขา <coughs> ล่อ ล่อเขา อ่า จะไปกินอาหารที่เจ้าของเขากำลังจะให้อาหาร โอ้เยอะมากท่านผู้ชม เดี๋ยวล่อ นี่หาชมได้บนดอยอ่างขางแล้วนะครับ จุดอื่นที่อื่นมีไหม ลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่านอกจากบนดอยอ่างขางแล้ว ดอยไหนที่ยังคงใช้ ฬ้อหรือว่าลาหรือว่าม้าแบบนี้ในการขนผลผลิตออกมาจากไร่จากสวนกันบ้างเนาะคิวซองเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าเราจะมาคลิปสั้นอะไรกันอีกคลิปหนึ่งก็รอติดตามรับชมได้เร็วๆนี้ อย่าลืมอะไรนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ซังด้วยนะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้คิวซังและพ่อคิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ